สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกปลามีรถเข้าใหม่มาแนะนำหนึ่งคันค่ะ คือเจ้าตัวนี้เลย HONDA ACCORD นะคะ ปี 2019 เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ คันนี้มาในโฉมสีบรอนซ์เทานะคะ และภายในคือกว้างและใหม่มากค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูภายในกันนะคะ ว่าจะใหม่แค่ไหนตามไปเลยค่ะ และนี่ก็คือภายในนะคะ ภายในของน้องเนี่ยโทนของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำตัดครีมนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction สองข้างนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ระบบปรับเบาะด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปส่วนของห้องเครื่องกันว่าจะใหม่และเดิมหรือเปล่า ตามไปเลยค่ะ และนี่นะคะคือห้องเครื่องนะคะของเจ้าตัวนี้นะ เครื่องของเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องเดิมนะคะ แล้วเรารับรองได้เลยว่ารถของเราเนี่ยใหม่ทุกคันการันตีทุกคันนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ออกรถคันนี้ใช้เงินแค่ 1,000 บาทเอง เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ และมาช่วงของโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของเราเนี่ยคือฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีทำเอกสารฟรีถึงหน้าบ้าน ฟรีส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ฟรีประกันภัยอุบัติเหตุ 1 ปีเต็ม ฟรีล้อแม็กใหม่พร้อมยาง ฟรีโปรช่วยผ่อนและมีโปรส่วนลดให้นะคะ เต็นท์ของเราเนี่ยเปิดทำการนะคะตั้งแต่9โมงเช้ายัน6โมงเย็นเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากแวะมาดูรถสามารถเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถโทรมาหาเราหรือทักข้อความมาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ปาลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย